สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอสื่อการสอน เรื่องการเตรียมอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์จากไข่ขาวเค็ม เนื่องจากเป็นวัตถุดิบเหลือใช้จากการผลิตขนม เช่น ขนมเปี๊ยะไส้ไข่เค็ม แต่ก่อนจะพูดถึงการเตรียมอาหารจากไข่ขาวเค็ม เราจะเริ่มกันที่ส่วนประกอบของอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ปกติกันก่อนนะครับ อาหารเลี้ยงจุลินทรีย์ทั่วไปจำเป็นต้องมีสารอาหารที่เพียงพอแก่การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ ประกอบไปด้วยแหล่งไนโตรเจน เพื่อใช้ในการสังเคราะห์กรดอะมิโนและโปรตีนที่ใช้ในการทำงานภายในเซลล์ แหล่งไนโตรเจนตามปกติจะได้มาจากโปรตีนที่ถูกย่อยเป็นเพปไทด์สายเล็กๆ หรือกรดอะมิโนอิสระแล้ว เช่น ทริปโตนและเพปโตน อาหารที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งคือแหล่งพลังงาน หรือเรียกอีกอย่างว่าแหล่งคาร์บอน เป็นแหล่งอาหารที่จะถูกนำไปย่อยเป็นพลังงานนั่นเอง ซึ่งจุลินทรีย์สามารถใช้ได้ทั้งคาร์โบไฮเดรต เช่นน้ำตาลชนิดต่างๆ และกรดอะมิโน สุดท้ายแหล่งวิตามินและแร่ธาตุเพื่อช่วยในการทำงานของระบบต่างๆภายในเซลล์ ไข่ขาวเค็มของเราจะถูกนำมาใช้ในการทดแทนแหล่งไนโตรเจน เนื่องจากไข่ขาวเค็มเป็นวัตถุดิบที่มีโปรตีนสูง และหากเจือจางในอัตราส่วนที่พอเหมาะ เกลือในไข่ขาวเค็มสามารถช่วยรักษาสมดุลภายในเซลล์ของจุลินทรีย์ได้ ในการเตรียมไข่ขาวเค็ม เราจำเป็นต้องย่อยโปรตีนในไข่ขาวเค็มเป็นเพปไทด์สายสั้นๆ และกรดอะมิโนที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีเสียก่อน จากงานวิจัยของเรา การย่อยไข่ขาวเค็มด้วยโซเดียมไฮดรอกไซด์เข้มข้น 1 โมลาร์ในหม้อนึ่งความดันหรือออโตเคลฟเป็นเวลา 30 นาที ช่วยให้โปรตีนขนาดใหญ่ในไข่ขาวเค็ม เปลี่ยนเป็นเพปไทด์ขนาดเล็ก และกรดอะมิโนอิสระได้ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ในการเตรียมไข่ขาวเค็มย่อย คือพวกเครื่องแก้วที่ใช้ในการเตรียมสาร และเพจแก้วสำหรับเตรียมอาหารเลี้ยงเชื้อ ส่วนหม้อนึ่งความดันหากไม่มีสามารถใช้หม้ออบลมร้อนที่ใช้ในการทำอาหารแทนได้ ในการเตรียมขั้นแรกเราจะแบ่งไข่ขาวเค็ม 100 มิลลิลิตร เตรียมโซเดียมไฮดรอกไซด์ความเข้มข้น 1 โมลาร์โดยชั่งโซเดียมไฮดรอกไซด์ 4 กรัม ละลายในน้ำ 100 มิลลิลิตร นำไข่ขาวเค็มที่เตรียมไว้มาผสมกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ในอัตราส่วน 1:1 ในขวดรูปชมพู่ ปิดจุกสำลีให้เรียบร้อย แล้วนำไปนึ่งเป็นเวลา 30 นาทีที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส เสร็จแล้วไข่ขาวเค็มที่ผ่านการย่อยจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดง เราจะพักไว้ที่อุณหภูมิห้องครู่หนึ่งเพื่อให้ไข่ขาวเค็มหายร้อน จากนั้นนำไปปรับ pH ด้วยกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 6 นอร์มอล จน pH มีค่าเท่ากับ 7 ในขั้นตอนนี้สีของไข่ขาวเค็มจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลส้ม และอาจมีตะกอนเกิดขึ้น โซเดียมไฮดรอกไซด์ในไข่ขาวเค็มจะทำปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก เปลี่ยนเป็นเกลือแกงหรือโซเดียมคลอไรด์และน้ำ เมื่อเราเตรียมไข่ขาวเค็มย่อยสำเร็จแล้ว เราจะนำไข่ขาวเค็มย่อยนั้นมาใช้ทดแทนในส่วนของแหล่งไนโตรเจนและเกลือ เพื่อใช้เตรียมอาหารเลี้ยงจุลินทรีย์และทดสอบการเลี้ยงเชื้อต่อไป อาหารที่เราจะเตรียมในการทดลองนี้คือ Lysogeny Broth หรือ LB ซึ่งเป็นอาหารเลี้ยงแบคทีเรียมาตรฐาน อาหาร LB ปกติจะทำการผสม ยีสต์เอ็กแทรกแหล่งของวิตามินและแร่ธาตุเข้ากับแหล่งไนโตรเจนที่ได้จากทริปโตน ซึ่งเราจะใช้ไข่ขาวเค็มของเราทดแทน เราจะทำการใส่ไข่ขาวเค็มเป็นจำนวน1ใน4ของปริมาตรที่เราต้องการเตรียมหรือ 25% นอกจากอาหาร LB ปกติแล้ว ในการทดลองนี้เราจะเตรียมอาหาร LB ที่มีการเติมน้ำตาลแลคโตสเพื่อช่วยในการเลี้ยงแบคทีเรีย Escherichia coli ที่มีการดัดแปลงพันธุกรรม การใส่น้ำตาลแลคโตส จะเป็นการกระตุ้นให้มันสร้างสารเรืองแสงทำให้มันสามารถเรืองแสงสีเขียวได้ เมื่อเราเตรียมส่วนประกอบทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เราจะผสมมันให้เข้ากัน ปรับค่า pH ให้ได้เท่ากับ 7 แล้วจึงเติมผงวุ้นทำอาหาร 2% เพื่อให้อาหารสามารถขึ้นรูปได้ นำอาหารไปนึ่งฆ่าเชื้อในหม้อนึ่งความดันที่อุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที เพื่อทำลายสปอร์ของจุลินทรีย์ ป้องกันการปนเปื้อนก่อนนำมาเทลงในเพจอาหารและทิ้งไว้ให้แห้ง อาหารที่เราเตรียมจะถูกนำมาทดสอบ โดยนำมาเลี้ยงแบคทีเรีย อีโคไลดัดแปลงพันธุกรรม และนำมาใช้แยกเชื้อจากแหล่งสกปรกต่างๆ เช่นโทรศัพท์มือถือและห้องน้ำ ทิ้งเพจอาหารไว้เป็นเวลามากกว่า 2 วัน จึงนำมาศึกษาการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ จากผลการทดลองของเราพบว่าแบคทีเรีย อีโคไลที่ดัดแปลงพันธุกรรมสามารถเจริญเติบโตบนอาหารไข่ขาวเค็มของเราได้ตามปกติ และมีการเรืองแสงเกิดขึ้น ในขณะที่ตัวอย่างที่เราเก็บมาจากโทรศัพท์มือถือและห้องน้ำก็มีการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิดขึ้นเช่นกัน หากใครสนใจงานของเราสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากเอกสารอ้างอิงเลยครับ ขอบคุณครับ